เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาเซียนหนองคาย วันศุกร์ที่23มิถุนายน2566ก็คือมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งลาวพัฒนา ของเซียนหนองคายมื้อวันพุธ มื้อวันพุธนั่นเซียนหนองคายก็ เข้าตัวเน้น บนล่างวิ่งลูด7เข่า7เนาะพี่น้องก็เข่า7ของเซียนหนองคายก็เข่า7เลขวิ่งเข่า7ส่วนจับคู่ก็เข่าตัวเน้น เข่า73ตรงๆตัวเน้นเข่าตัวเน้น73ตรงๆเลขบนนั้นออก เลขบนออก41เลขล่างออก73เข่า73ตรงๆของเซียนหนองคาย แล้วก็เป็นตัวเน้นพร้อม เน้น6คู่ เน้นติด7ติด8ก็เข้าตัวเน้น เลขล่างออก37ก็เข้า37เอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้อง73แท้ๆตัวบ่ใหญ่มึงเกิงยังว่า37อยู่73อ่านผิดอ่านถูกเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากันเนาะ เฮามาตามกันต่อ ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย มื้อแลงนี่ พี่น้องท่านใดเขามารับมาส้มเขามาเบิง ก็ขอให้รวยๆเฮงๆ มื้อแลงนี่ก็ขอให้มันหมาน สู่ผู้สู่คน23 2566ลาวพัฒนา เลขติดเลขวินบนล่าง บน เลขติดเลขวินบนล่าง 3 4 5 9 0 1เลขติดเลขวินบนล่าง 3 4 5 9 9 0 1 จับคู่บนล่าง 59 50 51 49 40 41 39 30 31 9คู่9หาง งวดที่แล้วก็เข้า73ตรงๆวันพุธ วิ่งลูด 9 0 วิ่งลูด9กับ0 9กับ0ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด9ติด0 59 49 39 50 40และ30ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นเด้อ คือเก่าล่ะพี่น้อง คือเก่าคือเก่า6คู่6หาง กันเน้นตามเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็คืองวดที่แล้ว เพิ่นก็ให้7กับ8เนี่ย ก็เน้นติด7ติด8ก็เข้า73ตรงๆ ยังพันได้มี ซื้อ สุดคล้องพอดีเสี้ยนหนองคาย สุดปัด พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย วันศุกร์ที่23มิถุนายน2566มื้อแลง สองทุ่มครึ่ง เลขติดบนล่าง3 4 5เลขประกบค่ะ901จับคู่บนล่างไปกับ59 50 51 49 40 41 39 30 31วิ่งลูดบนล่าง9กับ0ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด9ติด0 59 49 39 50 40 30อันนี้คือตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวร่องกะ ถ้าชอบถ้ามักถ้าตรงเลขในใจก็จัดได้เด้อพี่น้องเด้อก็ มันก็เลขบนก็ออก41มันก็บ่แน่มันก็มาได้ เนาะพี่น้อง51 41 31ตัวกันตัวร่อง ก็พิจารณาเบิ่ง มักกะจัดขัดกะพาน อันนี้คือแนวทางลาวพัฒนาเอาขอบบุญขอบคุณเซียนหนองคายหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา เอา พี่น้องเฮาเขามารับมาส้มคลิปนี้ก็ขอให้ โชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม